สบายดี
สบายดีสบายดีตอนตอนเช้าๆเด้อวันนี้ก็มาอยู่กับน้องบอมน้องยูเนาะมาพบกับซองน้องแฝดบอมยูคือมื้อนี้เนาะก็เป็นมื้อสุดท้ายของแม่ตู้ที่ได้อยู่กับลูกๆหลานๆเนาะทุกคน เพราะว่าตอนบ่ายๆเราจะได้อ่าเอาขอนไปทำ
อืม พิธี
พิธีตามฮีตคองประเพณีเนาะแล้วคือแม่ตู้เพิ่นก็มีบุญหลายแห่งเนาะทุกคนได้มีหลายๆคนเนาะมาเพาะฐานเนาะ
ตามฮีตคองประเพณี แม่น
อ่าจากมีผู้ใหญ่ใจดีทางประเทศไทยที่เป็นเอฟ
แล้วก็
ซี น้องบอมน้องยู
แม่น
และก็ญาติญาติพี่น้อง
ญาติญาติพี่น้องของแม่อำอยู่ที่เวียงจันทน์เนาะเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาเพาะทานแม่ตู้ก็ต้องก่อนอื่นก็ต้องขอขอบใจแทนแม่ตู้หลายๆเด้อขอขอบใจผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ขอขอบใจพี่น้องอยู่ทางเวียงจันทน์เนาะที่ฝากเงินมากินทานแม่ตู้เนาะอ่า
อืม ถึงถึง
ฝากเงินมากินทานแม่ตู้ให้เพิ่นอ่าแบบให้เพิ่นไปภพภูมิที่ดี ไปบ่อนที่เข้าได้หาปลาบ่ได้ซื้อ
เข้าไปหาป่าบริซื้อไปเป็นนางฟ้าอยู่เทิงสวรรค์พุ่นละเนาะ
แม่น
เดี๋ยวเราจะมาบอกเนาะว่าอ่าคุณพ่อ เอฟ ซี ฝั่งไทยเพิ่นได้ฝากมาเนาะคือเพิ่นได้ฝากมาสองคนเนาะทุกคน ผู้หนึ่งละเพิ่นบ่ขอออกนามซื้อ เพิ่นขอเป็นผู้ใหญ่ใจบุญเนาะก็ต้องขอขอบใจเพิ่นเด้อคือเพิ่นได้ฝากมาให้
แม่น ขอ
จำนวนเท่าใดน้องบอม
ขอขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณเด้อ
เพิ่นฝากมาให้เป็นจำนวนสองพันห้าเพิ่นอันช่วยกินทานแม่ตู้พันหนึ่งแล้วเพิ่นให้น้องบอมน้องยูหันพันห้าเนาะแล้วก็ส่วน เอฟ ซี คนที่สองก็คือพ่อวิรัตเนาะเพิ่นได้โอนเงินมาให้สามพันบาท ให้แม่ตู้หันสองพันให้น้องบอมหันน้องน้องยูหันพันหนึ่งแล้วนี้บังเอิญแม่ตู้อันเอื้อย
แล้ว พี่ของ
ลูกเอื้อยลูกน้องของแม่ตู้หันตาพัดเสียอีกเนาะ
ลูกเอื้อย อืม
พัดเสียอีกแล้วเพิ่นให้น้องบอมหันเอาไปกินทานช่วยห้าร้อยบาทเนาะแล้วก็เหลือมาให้แม่ตู้หันพันพันห้าเนาะก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ
ขอขอบคุณขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเมื่อทุกคนเด้ออ่าที่คอยกินทานเมตู้เนาะคือเมตู้เพิ่นมีบุญหลายเนาะทุกคนคือมีแต่ผู้ฮักผู้แพงเนาะไปใส่กับผู้ใดก็ฝากกินทานเนาะทุกคนแบบผู้ใดบ่ฮู้จักเนาะแบบเฮาไปเวียงจันทน์เพิ่นแค่แค่บ่เคยเห็นหน้าเพิ่นแต่ฮู้จักเพิ่นบอกเฮาอ่ามีแต่เพิ่นบอกว่าญาติเฮาเสียเพิ่นก็เอาส่งเงินมากินทานเนาะถึงเพิ่นบ่ได้มาเนาะก็จังใดก็ต้องขอขอบใจเนาะและตอนนี้เฮาก็สิไปบอกแม่ตู้ว่ามีเพิ่นมาช่วยกินทานเนาะทุกคน
อืม แม่นมีไผแด่เนาะก็สิให้แม่อำอ่านพุ่นละเด้อทุกคน แล้วก็ไปเบิ่งตามฮีตคองประเพณีเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใด
เพราะว่าตอนนี้บ่ายเฮาก็สิได้เอาแม่ตู้ไปเฮ็ดตามฮีตของประเพณีแล้วเนาะแม่ตู้เพิ่นก็สิได้ไปเป็นนางฟ้าอยู่เทิงสวรรค์บ่เจ็บบ่ป่วยอีกแล้ว
แม่น ถึงร่างกายแม่ตู้จะจากพวกลูกพวกหลานไป แต่ว่าความทรงจำของแม่ตู้ก็ยังอยู่กับลูกกับหลานตลอดไปเนาะตอนนี้เราก็สิพากันไปเฮือนแม่ตู้ก่อนนะทุกคน ตอนนี้พ่อกับเพื่อนๆของพ่อแล้วก็ไทบ้านนี่เนาะเพิ่นจะพากันไปอ่าตัดไม้ ไปตัดไม้อ่าที่แบบไม้น้องบอมก็บ่สร้างอธิบายเนาะว่ามันไม้น้องบอมฮู้แต่ว่าไม้ที่แบบอันเอาไม้ตู้ไปเผาหั้นนะฟืน ไม้ฟืน ตอนนี้เพิ่น ตอนนี้พ่อก็กะไทบ้านเฮาก็พากันไปเนาะเริ่มลุไป
ทุกคนนี่ เยอะๆ คืออันนี้ก็คือซีซั่นใหม่เนาะคือบอกได้เลยว่าซีซั่นนี้คือบอกเลยว่าเอออ่อนทุ่มเททางกายและใจ ซูเปอร์แมน ตอนนี้คือด้านเหือนขัวเพิ่นก็มาช่วยหลายเนาะ อันนี้ก็คือสิเป็นทางด้านเหือนขัวเนาะเพิ่นมาช่วยแตงอยู่แตงกินเนาะ
ตอนนี้น้องอยู่ก็พ่วมครัวเขาเนาะ และลูกๆหลานๆแต่ละคนต้องได้เอาข้าวเปลือกมาคั่วแล้วก็หว่านข้าวอันที่คั่วแล้วนี่อืม
ลักษณะคั่วแล้วออกมาก็สิประมาณหน้าตานี้
อืม
ระหว่างที่เอาเมตู้ไปท่านเขาจะได้โหยเข้าอันนี้ใส่กลางทางแบบ
เออ แม่นโหยข้าวใส่
โหยอันนี้อันนี้ใส่เลี่ยอันตามล่าง
ใส่เงินแด่ใส่ขนมแด่ใส่ดอกไม้แด่ผสมประสานกันโหยไปนำทาง เมื่อไปหอดบอนที่ว่าแม่ตู้อยู่แล้วแล้วก็โหยอ้อมบอนแม่แม่ตู้ที่จะจูดแม่ตู้หันแล้วก็จังค่อยจูดได้
ลูกแต่ละคนลูกลูกหลานๆแต่ละคนต้องกำผู้ละกำหนึ่งเนาะเอามาคั่ว
อืม ลูกๆหลานๆแต่ละคนต้องกำผู้ละกำมาคั่วแล้วเซ็งกันผู้ใดแตกหมดนะแตกคักแล้วผู้นั้นนั่นจะขึ้นจะเกินจะหังจะมีเพิ่นว่านะนี่อืมเออ คือสิคักอยู่
แตกดีฮันบ่ได้มีบุญหลายเด้อ
อืม หลานสาวซะอืม
หลานสาวลานี่
เออหลานสาวลาเด้แตกปรบปรบปับปับอืม
แตกดีนั่นมีบุญหลายเด้อเป็นตัวอย่าง
อืม โอ้ได้แล้วลูกได้แล้วได้แล้วเอาแพร่โทมเลย
หมดหมด
อืม
หมดหมด
แน่ของเออของน้องอยู่งาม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  อืมจะเป็นคนงามงามเออ เอา อืม
เรียนคิวเอากำ
เออกำหน่อยนึงก็ได้นะ
โอ้มึงแม่แม่เสื้อสามแล้วก็อีกแป๊บอยู่
เอออืม
ปัดปัดปัดเอาจุดบุจื้อ <laughs> อันนี้คือลูกชายเมตูคนที่สองเนาะจะได้บวชให้เมตูเนาะทุกคนนี่แล้วก็ มี อาวงก็เป็นลูกชายคนที่สามเนาะและอันนี้ก็คือน้องชายน้องชายลาของเมตู แล้วก็ลูกชายของน้องชายลาพ่อตู้เพิ่นก็สิบวชเนาะพากันบวชให้เมตูเนาะ
โอ้มาแก่แท้นะ
เด้อแม่เด้ออันนี้เด้อมันต้องกินทานเด้อแม่เด้อลุงมิตรมีสี่แสนป้าบางลุงดองนี่นะสองแสน แม่มันแม่กองนี่แสนหนึ่งแม่ล็อกนี่ห้าสิบพัน แม่นุนี่แสนหนึ่งพ่อสินนี่แสนหนึ่ง
คือตอนนี้น้องบอมก็จะได้เป็นตัวแทนจากญาติพี่น้องแล้วก็ เอฟ ซี ฝั่งไทยเนาะที่ฝากเงินมากินทานแม่ตู้เนาะทุกคน นี่ก็เป็นจำนวนเงินอยู่ นับบ่ลง <laughs> อยากจะให้แม่อ่านเนาะจะให้แม่อ่านอัน หาอ่านอ่านแล้วก็
จำนวนเงินสามล้านสี่แสน
เออแม่น อืมน่าจะแม่นอยู่ แล้วก็ ที่เพาะทานแล้วก็ให้แม่หันอ่านจำนวนแล้วก็เพาะทานหาแม่ตู้ให้แม่ตู้ทราบฮับฮู้นำนะว่ามีไผได้เอาว่าเพาะทาน
แล้วไปค้ำไปอ่าไป ไปค้ำไปคูณเพิ่นเนาะ
เออ เดี๋ยวนี้นะครอบครัว ไอ้ไอ้น้องน้อง ผู้ที่ว่าลึงเคยกับอีเฟสเดกับบัน อีอ้ำนี่เดเนอร์กับอีจ๋าเดเนอร์กับพี่เด
ไอจัน
กับลูกเคย หลานเคยแม่แน่ เออพักมากินมาทาน หนึ่งนางจารุณีสามแสนสองคำพีหนึ่งแสนสามบอม ยูสองแสน สี่ปามุย สองแสน
เอเอแตน เอแตน
เวแตนอีแตนนั่นปลาเครือฮันเนอร์ แสนหนึ่ง และอีออดโมอีจ๋า ห้าสิบพัน อีเอียงลูกลุงเสียงหน่อยโมอีจ๋าหน่าแสนหนึ่ง และอี จุ่มเขานะเบาอีแป้น บักคอนอีออน เป็นสามแสนสามคนคนละแสน และ
เอ้ยพวง
อันนี้ละจุ่มเขากลางแพง และอีพวง อีแพง สองคนละสองแสน อันอีต้นหมูอีจ๋าแสนหนึ่ง และแม่ดองไฟแม่ดองไฟหันห้าสิบพัน หัวหน้าลูกเคยจันหันแสนหนึ่ง บักโต้หมูบะพี่หันแสนหนึ่ง และ เอฟ ซี ของ
F F F C
เอฟซี ของอีแฟตนี่นะพอวิรัต
หกแสนแปดสิบ
หกแสนแปดสิบพัน และ เอฟ ซี
บ่อ่านชื่ออันนี้ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญ
เออผู้ใหญ่ใจดีใจบุญของพังไทยหนนะ
เพิ่นบ่ขอออกนาม
แล้วก็
เพิ่นบ่ขอประสงค์ออกนามเนาะ
ขอประสงค์ออกนาม พักมาพันหนึ่งเป็นสี่แสนห้าสิบพัน และ อันนี้ไทยในเฮียเนอร์สาวสั้นแสนหนึ่ง
มาทางนี้
ลุงบงสอนแสนหนึ่ง ลุงบงเพชรแสนหนึ่ง บ้าวบงจันแสนหนึ่งรวมเป็นสี่แสน แล้ว อันนี้นะลูกหลานมากินมาทานนะแม่จะมาตอนฮับจับโจมมาเด้อแล้วให้เขาหังเขามีเขาร่ำเขารวยทรง เออให้เขาโศกดีมีไส้ได้แม่เด้อ
อ้าวจะฟ้าวเอางั้น เอาเอาเอาอันเดียวสัก
นี่ก็มีผู้ผู้ต่อ
อันนี้ก็เป็น เป็นตัวแทนเฮอ ลูกลูกหลานหลานทางเบิร์ดอันนี้นะรวมเป็น
สามล้านสี่แสน
สามล้านกับสี่แสนกีบมากินมาทานนะแม่จังเออเฮอเขาร่ำเขารวยเฮอเขาถือหวยถือเบอร์ไปนับที่นี่ต่อไปเนอะ
ค้าได้ขายหมานเด้อ
ค้าได้ขายหมานคิดอันนี้ให้ได้
นี่เพิ่นก็พากันมาเพาะถ่านเนาะพี่น้อง
ได้เออมี
ตอนนี้เพิ่นก็พากันสร้างรถเนาะเพื่อจะแก้เมม อ่าแก้ เมมแม่ตู้เนาะเพื่อไปส่งสการเนาะทุกคนนี่เพิ่นก็เอารถเอาหำเปาะไปเนาะ ก็บรรยากาศอยู่กองล่างก็สิประมาณนี้เนาะ นี่เพิ่นก็พากันมาหลายคนเติบแล้วเนาะ อันนี้ก็เพิ่นพากัน อันนี้คือส่วนหนึ่งที่นั่งเนาะอีกครึ่งหนึงก็คือ อยู่หลังเหือนเพิ่นพากันมาแต่งกินอยู่หลังเหือนเนาะคุณ บรรยากาศอยู่กองล่างก็ประมาณนี้เนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายเนาะที่แม่ตู้สิได้อยู่กับเฮา นี่ตอนนี้เพิ่นก็พากัน เฮ็ดรถสวรรค์ขึ้น <laughs> เฮ็ดรถสวรรค์เพื่อไปส่งแม่ตู้ขึ้นเนาะ เฮ็ดรถแก่เมมเพื่อไปส่งแม่ตู้ขึ้นสวรรค์เนาะทุกคนโอ้ยขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อเว้าผิดพลาดไปเนาะเว้าผิดเว้าถูกอยู่เนาะถ้าอีหยังเว้าผิดก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆคนเด้อเนาะ พี่น้อง อันนี้ก็คือลูกสายลาของแม่ตู้เนาะ ลูกสายลาลาสุดลาสุดทองเลย แล้วแกขี้ดื้อสุดอีกว่ะติ <laughs>
รอสุดอีก
ขี้ดื้อแล้วก็ล่อสุดอีกว่ะนะ ลูกเพิ่นแต่ละคนเนาะบวชหมดทุกคน ลูกรวมทั้งหมดมีเจ็ดคน แต่คนนึงคือมาบ่ได้เนาะทุกคน มาบ่ได้อีหลีเนาะ อ่ะไอ้นางก็สิบวชวะ แล้วก็นี่คือหลานสายของแม่อ่ำเนาะน้องลูกน้องของแม่ลูก ลูกเอื้อยลูกน้อง อืม เป็นลูกเอื้อยลูกน้องกับน้องแฝดเพิ่นก็มาบวชให้แม่ตู้เนาะ นี่ก็คือผู้ใหญ่เนาะทุกคนเพิ่นได้มาจาก อ่าห้องการ ของอาวเนาะเพิ่นเป็นผู้ใหญ่ผู้หนึ่ง
เสียชีวิต
นี่เพิ่นได้มาร่วม
ทาน
ไว้อาลัยของแม่ตู้พร้อมเนาะ
เรียบเนาะ ได้เงินพวงมาลาหันสามแสน แต่ว่าอันนี้บ่มีพวงมาลาเขาก็บวกเลยเนาะ
ประมาณนี้เนาะทุกคน
ต่อมาก็เป็นเงินกองทุนของห้องการ แล้วก็บวกใส่ เงินกินทานของห้องการแปดแสนเนาะ แล้วก็ไอ้น้องเฮาพวกโมง อีกโมงนำไอ้น้องทุกคนนั่นแหละ ผู้ มีความสามารถ อีกโมงได้เจ็ดแสนเจ็ดสิบพัน แล้วก็ไอ้น้องสถานีท่าเวียง สองแสนสิบพันเนาะที่ว่าอยู่ในซองนี่แหละ
เพิ่นก็มาเหาะทานอยู่เรื่อยๆเนาะ คือบอกเลยว่า แม่ตู้เพิ่นมีบุญหลายแหงเนาะทุกคน
น้องสถานี
ตอนนี้น้องบอมของเราก็มาครัวเนาะคือบอกเลยเลยว่าโอ้งามแฮง งามแฮง <laughs> นี่คือบรรยากาศตอนนี้กำลังวุ่นเนาะวุ่นวุ่นเพราะว่าช่วงนี้คือกำลังจะเอาอ่าเอาแม่ตู้ เอาแม่ตู้ไปขึ้นสวรรค์แล้วเนาะทุกคนกำลังจะเอาแม่ตู้ลงเฮือนเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็ไปเอาฟืนตัดเพิ่นไปตัดฟืนกลับมาแล้วตอนนี้ก็ได้นะ บรรยากาศตอนนี้ก็วุ่นๆเพราะว่ากำลังที่หาข้าวให้เพิ่นกินก่อนเนาะเพราะว่าเพิ่นหันไปตัดฟืนมาเมื่อยแห้งเพิ่นว่าเนาะหิวข้าวก็เลยว่าต้องจัดการหาข้าวให้เพิ่นกิน ตอนนี้ก็เริ่มตำหมักหุ่งเนาะพี่น้อง โอ้ ตำหมักหุ่งยั่วๆเด้อผู้สาวงามตำ <laughs> แซ่บแท้บอกเลยเลยว่าทางแซ่บทางนัวเนาะ <laughs> แป้งนัวหลาย ใส่หลายก็แซ่บหลายใส่น้อยแล้วมันแซ่บน้อยเขาต้องใส่หลายๆ นี่ ทุกคน บรรยากาศตอนนี้ก็เริ่ม กับเริ่มแบบคนหลายแหงเนาะตอนนี้คือ คน ตอนนี้พ่อกี้ของเฮาก็ได้เทหัวแล้วเนาะทุกคน อืม จำพ่อเราได้ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นี้พื้นที่เต็มเนาะท่าจังไดก็บ่ได้นี่ พ่อก็ได้แถหัวแล้วเนาะมีพี่ชายแล้วก็พ่อเนาะส่วนน้องบอมน้องยูแล้วพี่จ๋าและแม่จะบวชสี่เนาะส่วนพ่อหันอ่าจะบวชส่วนเฮาบวชสี่ เนาะ นี่คือลูกหลานของเมตูหมดเนาะคือเพิ่นจะพากันขึ้นไปบวชอยู่วัดเนาะทุกคนก่อนที่จะไปส่งสการเมตูเนาะ บ๊ายบาย ทุกคนตอนนี้เราก็สิไปส่งเมตูแล้วเนาะ เดี๋ยวอ่าเป็นจังไดน้องบอมน้องยูจะถ่ายสืบต่อคลิปต่อไปเด้อเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณขอบใจทุกๆคนเนาะที่มาส่งสการและก็ร่วมอ่า
ร่วม
กินทาน
ร่วมกินทานนำแม่ตู้
แม่น คือ มื้อนี้เราส่งสการแล้วมื้ออื่นเราจะ
ตั้งกองทานให้แม่ตู้
ตั้งกองทานให้แม่ตู้เนาะผู้ใดที่อ่าเห็นหลายๆคนเนาะบอกว่าอยากติดต่อน้องแฝดมาคือสามารถติดต่อหาน้องแฝดอยู่ Facebook ได้เด้อเนาะคือเราก็ยังรับส่วนบุญส่วนทานให้แม่ตู้อยู่เนาะทุกคน ถ้าร่วมอันร่วมกินทานนำเนาะว่ามื้ออื่นนี่เราสิตั้งกองทานให้แม่ตู้พร้อมเลยเนาะตอนนี้ก็เราสิไปบวชชีก่อนเนาะทุกคนเดี๋ยวรอเบิ่งชมติดตามต่อไปคลิปต่อไปเด้อขอขอบคุณขอบใจทุกๆคนที่ให้กำลังใจครอบครัวน้องแฝดเด้อเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องลาไปก่อนเนาะไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อบ๊ายบาย